สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ นั่นแหละ ในเซิร์ฟ Loser นะครับผมนะวันนี้ โดยก็จะมีเสียงรบกวนนะฮะจากทางหน้าบ้านเป็นเสียงรถเข้ามานิดนึงนะครับผมนะฮะก็ขออภัยไว้ก่อนด้วยนะพอดีบ้านอยู่ติดถนนนะฮะก็ ในวันนี้นะฮะมีปัญหาเข้ามา ก็คือผู้เล่นเนี่ย ไม่รู้ว่ากันเขตบ้านตัวเองยังไงนะเพราะว่าระบบมันแปลก Epic Advance ซะเหลือเกินนะครับผมนะมันเท่ดีนะฮะ ซึ่งก็ผมจะมาสาธิตวิธีการทำให้นะผมนั้นก่อนอื่นนะเราเลือกแบบเฮ้ยตรงนี้ฉันอยากสร้างบ้านจังเลยอ๋อ ก็แบบว่าสร้างตรงนี้นะ อันนี้เรามันจะมีเพื่อพวกทองในตัวนะผมนะนี่นะพอเราถือปุ๊บมันจะขึ้นมาคุณอ้างอิงสิทธิพื้นที่ได้อีก116บล็อกหรือ100คือเริ่มแรกเลยจะเป็น100บล็อกนะ แล้วก็ออนไลน์ไปเรื่อยๆมันก็จะได้บล็อกเพิ่มขึ้นมาเองเลย ทีนี้ สมมติคุณอยากได้พื้นที่โซนนี้เว้ย คุณนึกถึงอารมณ์แบบว่าตอนตี World Edit ไว้เว้ยกำหนดอาณาเขตนะฮะ กดคลิกขวาตรงนี้ทีหนึ่งนะฮะมันจะเป็นบล็อกเพชรนะฮะเราจะเห็นคนเดียวนะฮะนี้ มันจะขึ้นว่าตั้งค่ามุมรับสิทธิ์แล้วใช้จอบอีกครั้งที่มุมตรงข้ามเพื่อรับสิทธิ์นะฮะ เป็นที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมนะสมมุติว่าเราตรงนี้นะฮะถึงแบบว่าตรงนี้แล้วกันนะเป็นเขตแดนเรานะฮะก็คลิกที่ตรงนี้ทีหนึ่งนะฮะ โอ้ มันจะเล็กไปนะฮะเดี๋ยวมาไกลๆเพิ่มขึ้นหน่อย เฮียไกลไป ฮะ เรียบร้อยนะอันนี้เป็น พื้นที่ของเรานะครับผมโดยที่คนอื่นจะไม่สามารถทุบได้นะฮะเนี่ยเป็นสี่มุมอย่างนี้เลยเว้ยตามที่มันขึ้นบล็อกนี้มาซึ่งบล็อกนี้คนอื่นก็จะไม่เห็นนะผมนะ ก็เราสามารถสร้างอะไรตรงนี้ได้นี้ได้เลยนะเฉพาะในเขตนี้เท่านั้นนะครับถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยคนอื่นสามารถทุบได้ ก็ประมาณนี้นะผมนะก็ใครไม่เข้าใจอะไรก็ติดต่อทางเพจ Loser เลยนะผมนะแอดมินยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างนะผมนะฮะ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะผมนะ ขอลาวันนี้ขอลาไปกันไปก่อนแล้วกันเนาะโอเค บ๊ายบาย